อยากเข้าวิศวะจุฬาลาดกระบังเกษตรต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง น้องที่อยากเป็นวิศวะครับฟังพี่ให้ดีเลยนะฮะว่าถ้าเกิดน้องเล็ง 3 สถาบันที่พี่กล่าวไว้ตรงนี้ไว้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าน้องจะไม่ได้ยื่นรอบพอร์ตนะฮะมันก็คือรอบ 3 นั่นเองเนี่ยน้องต้องสอบอะไรบ้างนะฮะมีความโชคดีมากๆนะครับว่า 3 สถาบันนี้ถ้าเกิดน้องไปเล็งดูดีๆนะครับจะพบว่าข้อสอบเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะหน้าตาเหมือนกัน หลักๆ ก็จะมีข้อสอบอะไรบ้างครับมี TGAT TPAT3 A Level เลข 1 คณิต 1 เนาะ A Level ฟิสิกส์แล้วก็ A Level เคมีนะฮะหลักๆเนี่ยถ้าเกิดน้องสอบ 5 ตัวนี้เรียกได้ว่าก็แทบจะยื่นวิศวะ 3 ที่นี้ได้ทุกภาควิชา ยื่นได้ทุกภาควิชาเพราะอะไรครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอาจจะมีบางภาควิชาอย่างเช่นภาคคอมนะครับที่อาจจะไม่ได้ใช้ A Level เคมีหรือถ้าเกิดเป็น CET ใช่ไหมนะของทางจุฬาเขานะครับอันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ A Level ฟิสิกส์ด้วยนะครับก็คือใช้แค่ TGAT TPAT3 แล้วก็ A Level คณิต 1 นั่นเองนะฮะแต่ตรงนี้น้องก็จะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเกิดน้องต้องบริหารความเสี่ยงว่าน้องไม่ได้สอบแค่อะไรฮะเพื่อที่จะเข้าภาคคอมหรือภาคดิจิทัลอย่างเดียวนะครับพี่ก็บอกเลยว่าน้องเตรียมตัวให้ดีเลยนะครับเรียกได้ว่ายื่นวิศวะได้แทบทั้งหมดแล้วนะฮะเตรียมตัว 5 ข้อสอบนี้วิศวะรอบ 3 จะเป็นของน้องครับ